Presenting the newly
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Suzuki ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ต full fairing รุ่นใหม่ล่าสุดเข้าสู่ตลาดเมืองไทย นั่นก็คือรุ่น Gixxer SF 250 ปี 2021 ซึ่งได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงานมอเตอร์โชว์ 2021 วันที่ 23 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมา โดยเปิดให้จับจองกันในราคา 128,800 บาท มี 2 สีให้เลือกครับก็คือสีดำและสีน้ำเงินทีมแข่งซูซูกิ ล่าสุดเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2564 ซูซูกิเริ่มทยอยส่งมอบรถ Gixxer SF 250 ให้กับผู้ที่จับจองในงานมอเตอร์โชว์ นับเป็นก้าวย่างครั้งสำคัญของบริษัทใหม่ Suzuki Motorcell Corporation ประเทศไทยจำกัด เพราะนี่คือโมเดลแรกที่มีการเปิดตัว ซึ่งก็เป็นความคาดหวังใหม่ของ Suzuki ในเมืองไทย โดย Gixxer SF 250 นั้น มันคือสปอร์ต full fairing เครื่องยนต์สูบเดียว 250 cc Single Overhead Camshaft 4 วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำมันเครื่องหรือว่า Oil Cooler คุณผู้ชมสังเกตดูจากภาพจะเห็นนะครับว่า น้ำมันเครื่องนั้นถูกปั๊มดูดขึ้นมา ส่งเข้าไปยังหม้อ Oil Cooler เพื่อให้อากาศไหลผ่าน และมีพัดลมไฟฟ้าช่วยในกรณีที่น้ำมันเครื่องร้อนจัด โดยน้ำมันเครื่องที่มีความเย็นตัวลงแล้ว จะไหลเข้าไปสู่ชุดฝาสูบ เพื่อระบายความร้อนให้กับห้องเผาไหม้ด้านบน รวมถึงขอบเสื้อสูบที่ติดกับฝาสูบ ซึ่งเป็นจุดที่มีความร้อนสูงสุดของเครื่องยนต์ ก่อนที่น้ำมันเครื่องจะไหลลงสู่อ่างน้ำมันเครื่องด้านล่าง ซูซูกิตั้งชื่อระบบใหม่นี้ว่า SOCS หรือ Suzuki Oil Cooling System จุดเด่นของการพัฒนา Gixxer SF 250 ในคราวนี้ก็คือ การออกแบบฝาสูบที่มีขนาดเล็กกระทัดรัด และมีน้ำหนักที่เบา ปรับตั้งระยะห่างวาล์วด้วยชิม พร้อมชุดกระเดื่องแบบ roller ลูกสูบมีการเคลือบผิวแข็ง เพิ่มความทนทานในระยะยาว ลดแรงเสียดทานภายในกระบอกสูบ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ซูซูกิพัฒนาขึ้นมาเพื่อเน้นการใช้งานอย่างแท้จริง ความยิ่งใหญ่ของซูซูกิในอดีตที่ผ่านมา ก็คือการพัฒนามอเตอร์ไซค์ที่มีระบบ Oil Cooler หรือว่า Oil Cooling นั่นเอง คุณผู้ชมหลายท่านอาจยังไม่ทราบกันนะครับว่า รถซุปเปอร์สปอร์ตรุ่นใหญ่ GSX-R 1100 หรือ GSX-R 750 ในอดีต ก็ใช้ระบบ Oil Cooler เช่นกัน มันให้ความแข็งแรงทนทานต่อการใช้งานหนักๆ โดยไม่ต้องดูแลอะไรกันมากมายนัก มันให้การดูแลรักษาที่ต่ำมาก เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเพียงอย่างเดียวก็โอเคแล้ว มันให้พลังเครื่องยนต์สูงสุดอยู่ที่ 26.5 แรงม้าที่ 9,300 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 22.2 นิวตันเมตร ที่ 7,300 รอบต่อนาที จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด มีเซ็นเซอร์ 6 ตัวครับ ประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์ออกซิเจน เซ็นเซอร์วัดแรงดันอากาศขาเข้า เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิของอากาศ เซ็นเซอร์วาล์วปีกผีเสื้อ เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิของเครื่องยนต์ และก็เซ็นเซอร์วัดตำแหน่งของเพลาข้อเหวี่ยง ทั้งหมด 6 จุดด้วยกัน พร้อมกล่อง ECM ในการคำนวณจังหวะการจุดระเบิดที่เหมาะสม ต้องบอกเลยครับว่ากำลังเครื่องยนต์ของมันนั้นเทียบเท่ากับ Honda CBR 250R ที่ให้แรงม้าสูงสุด 27 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 23.1 นิวตันเมตร ที่ 7,500 รอบต่อนาที รุ่นนี้มี 6 เกียร์ ระบบสตาร์ทเป็นแบบ Easy Start System กดปุ่มเบาๆ เครื่องยนต์ติดขึ้นมาอย่างง่ายดายครับ เบาะนั่งสูง 800 มิลลิเมตร ใต้ท้องรถสูง 165 มิลลิเมตร ถังน้ำมันจุ 12 ลิตร น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ 161 กิโลกรัม โช้คอัพหน้าเป็นแบบ telescopic โช้คอัพหลังเดี่ยว ปรับสปริง preload ได้ 7 ระดับด้วยกัน ดิสเบรกหน้า 2 ลูกสูบของ ByBre ขนาดจาน 300 มิลลิเมตร พร้อม ABS ดิสเบรกหลัง 1 ลูกสูบ ABS เช่นกัน นับเป็นย่างก้าวครั้งสำคัญของซูซูกิในเมืองไทย กับการบุกตลาดรถสปอร์ตในช่วงเวลานี้ แม้ว่ายอดขายของมันนั้นอาจจะไม่สูงมากนัก เพราะว่าทิศทางตลาดของมอเตอร์ไซค์ในเมืองไทยขณะนี้นะครับ เน้นไปที่กลุ่ม automatic รถสปอร์ตจะเป็นส่วนเสริมของตลาด แต่ซูซูกินั้นก็ต้องมีเพื่อรองรับตลาดของกลุ่มนี้ในราคาที่ไม่แพงนะครับ 128,800 บาท ผมถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสม โดยเป็นการนำเข้าจากประเทศอินเดีย เรื่องของคุณภาพนั้นไม่ต้องห่วงครับ มาตรฐานการผลิตของซูซูกินั้นถือว่าเหมือนกันทั่วโลกนะครับ เน้นคุณภาพเป็นหลัก หลายคนยังไม่ทราบกันนะครับว่า GD 110 นั้นนำเข้าจากประเทศจีน เครื่องยนต์เหนียวมากนะครับ ใช้งานได้ทนทานอย่างยาวนาน มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาถึง Saluto 125 ครับว่าจะมีโอกาสพัฒนาออกสู่ตลาดเมืองไทยหรือไม่ บอกคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับว่าซูซูกิยุคใหม่นี้มีการเตรียมความพร้อมในการพัฒนาสินค้าใหม่ๆ ออกสู่ตลาดอย่างมากมาย โดย Saluto 125 เป็นหนึ่งในนั้นครับ เพียงแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลา จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึก ปรากฏว่ามีอุปกรณ์บางจุดบนตัวรถที่ไม่ผ่านการตรวจสอบของมาตรฐานอุตสาหกรรมของเมืองไทย สรุปก็คือมีการนำเข้ามาตรวจสอบ แต่ว่าต้องมีการปรับปรุงบางชิ้นส่วนให้เหมาะสมกับเมืองไทยครับ เพราะว่ากฎหมายแต่ละประเทศนั้นจะไม่เหมือนกัน ก็อยู่ที่ว่านะครับทางซูซูกิเมืองไทยจะมีแผนอย่างไรต่อไปในอนาคต จะเป็น Saluto รุ่นต่อไปเวอร์ชันที่ 2 หรือจะเป็น Saluto 125 ในเวอร์ชันแรก แต่ดูรูปการแล้วนะครับก็คิดว่าการปรับปรุงของ Saluto 125 เพื่อตลาดเมืองไทย จะเกิดขึ้นอย่างเร็วสุดก็คือในปีหน้า ใครที่คาดหวังจะรอกันในปีนี้ ผมบอกเลยครับว่าคงจะผิดหวังอย่างแน่นอน เรื่องราวของ Saluto นั้นจะเป็นอย่างไร เราจะมาค่อยๆ ติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อไป ซึ่งก็ไม่แน่นะครับว่าอาจจะมีรุ่นใหม่ๆ รุ่นที่แตกต่างจาก Saluto ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์แนวอื่นที่ไม่ใช่รถแบบ automatic ผมก็เชื่อว่าทางซูซูกินั้นมีแผนจะเปิดตัวอีกหลายรุ่นตามมา ซึ่งทางคณะผู้บริหารชุดใหม่ของซูซูกิในขณะนี้ บอกเลยครับว่าน่าสนใจเป็นอย่างมาก มีประสบการณ์ มีวิสัยทัศน์และมีมุมมองที่ดีเยี่ยม รอเพียงแค่เวลาที่เหมาะสมกับการพัฒนาสินค้าต่างๆ ที่จะออกมาอีก 2-3 ปีข้างหน้าซูซูกิจะมีความพร้อมอย่างเต็มที่นะครับในตลาดเมืองไทย ต้องใช้เวลาครับ เพราะว่าหยุดหลับไหลมายาวนานหลายปี เรื่องราวของซูซูกิจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดกันต่อไปนับจากนี้ครับ
Of the brand new Gixxer 250.